อ้าว กูไม่เห็นเว้ย
เหรอ วันนี้ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ทุกทีเห็นนะ
อ๋อ ยืนตรงแล้วค่ะ
เหรอ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประไทย ประไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสมัครมัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ทั้งรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดมิชาติมี ถลิงประเทศไทยทวีมีชัย ชโย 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 ให้ชาติไทยอยู่ดีกินดี อยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปนะ ให้พ้นเคราะห์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย พ้นจากความเลวร้ายตลอดไป ทั้งลูกเด็กเล็กแดงก็ให้โตไวๆ โตมาก็ให้ <coughs> ขยันขันแข็ง อยู่ดีกินดี บุญมั่นขวัญยืนตลอดไป พวกผู้ใหญ่ทั้งโลกก็ขอให้บุญมั่นขวัญยืน อายุยาว
ทั้งโลกเลยเหรอ ฮะ
อ๋อ
ทั้งโลกเลยเหรอ
อายุ ทั้งประเทศไทยให้อายุยืน
ทั้งโลกก็ทั้งโลก
อายุยืนยาวกันไปตั้ง 900 ปีนะ อยู่ดีกินดีกันตลอดไป ทำอะไรก็อย่าให้ขัดข้อง ให้ได้เงินได้ทอง ให้เงินไหลกองทองไหลมา ให้รักกันเป็นกลมเป็นเกลียว ให้ซื่อตรงต่อกันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ให้ประเทศไทยเมืองไทยเราโชคดี โชคดี โชคดีนะคะ อยู่ดีกินดีกัน